สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับพบผมรังสรรค์ออนทัวร์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับวันนี้ก็ผมอยู่ที่ชะอวดนะครับ นครศรีธรรมราช พอดีกลับจาก สงขลานะครับ ผมได้งานเที่ยวแรกมาสงขลานะครับ ผมมาเริ่มงานใหม่ นะครับขากลับพอดี รถ รถป๋าบริษัทเดียวกันเนี่ยนะครับผม วิ่งงานมาสงขลาเหมือนกันรถแกมาลงที่ชะอวดนะครับ ลง ร่องกลางถนนนะครับ ซึ่งสาเหตุก็มาจากถนนมันมืดนะครับ ถนนมันมืดมาก แล้วก็เป็นถนนเทเทใหม่นะครับ มันไม่มีเส้นนะครับ มันก็เลยมืด นะครับ ก็ทำให้ ฉลับลงข้างทางไปนะครับ ก็เพิ่ง เดี๋ยวตอนนี้ลงตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วผมก็อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ จนถึงตอนเช้านะครับ เดี๋ยวรอรถเครนมาจะมากู้รถนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะกู้ขึ้นยังไงนะครับ ก็สรุปผมรอตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ รอ อ่ากู้รถนะครับ เจ๊บอกให้รอดูช่วยดูกันก่อนนะครับ ผมก็ จอดรอกันทั้งสองคันเลยที่มาด้วยกัน นะครับ ตอนนี้รถเครนกำลังมาจะมากู้รถนะครับ อันนั้นรถผมจอดนอนรอ อันนี้ก็อีกคันที่มาด้วยกัน นะครับ ส่วนนี้รถที่ลงนะฮะ ดึงไม่ได้นะครับ ลากไม่ได้เพราะรถมันเอียงเยอะ รถมีของมีสินค้านะครับ กลัวมันพลิก ดูขอบถนนเนี่ยมันชัน ก็ใช้เครนนะครับ ตอนนี้เครนกำลัง อ่ากำลังเตรียมการแสดงนะครับผม เครนนี้น่าจะเป็นกี่ตันเนี่ยห้าสิบตันหรือเปล่า ใหญ่ยัง เดี๋ยววันนี้พามาชมกันนะครับผมว่าจะกู้ขึ้นลักษณะยังไงนะครับ ในเหตุการณ์แบบนี้ รถชนต้นไม้นะครับ แต่ ดวงดีมากเลยนะครับ ชนตรงเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมล้อหน้าพอดี นะครับ ซึ่ง มันช่วย save ได้เยอะเลยนะครับ ถ้าชนเข้าตรงตรงสติกเกอร์รถพ่วงเนี่ย ผมว่าเสียหายเยอะกว่านี้แน่นอน นะครับ ต้นไม้ขาดนะ ขาดมาจากตอมันอยู่ตรงท้ายรถ ตัวท้ายตัวแม่เลยนะ ตัวตอต้นเนี้ย ต้นไม้มันขาดมานะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกู้กันยังไง เนี่ยครับ ตอนนี้เครนกำลังตั้งนะครับ เครนมาแล้ว ก็ ปิดถนนไปหนึ่งเลน มาดูกันว่าจะยกยังไงนะครับ เข้ารถอ่ารถวินมา standby ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนอุ้มกัน อ่าลักษณะคือจะประคองข้างที่มันเอียงนะครับ ประคองข้างขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าเขาหิ้วแค่หูเดียวหิ้วแค่ข้างเดียว เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง นะครับทำ ทำให้ เสียหายน้อยที่สุดนะครับตอนนี้กำลังถอดลูก เพราะว่าข้างในมันมีสินค้าอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไง น่าจะประคองขึ้นให้ตรงๆแล้วก็ใช้วินลากขึ้นไป นะครับเขาไม่ได้อุ้มออกเลยนะครับ เนื่องจากพื้นที่มันจำกัดด้วยนะครับแล้วเขากลัวเรื่องน้ำหนักด้วยนะ หางเนี่ยรวมตัวแม่ตัวลูกน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินยี่สิบตันนะ ไอ้โฉ อ่ะเริ่มทำการแสดงนะครับ ยกแล้ววินก็เริ่มดึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะค่อยๆแต่ล้อหน้าจะบังคับยังไงนี่สิ เพราะว่า วงเดือนมันเป็นอิสระ เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะเอายังไง อ่าปลดล็อกลมแล้ว เมื่อกี้ลืมอ่าปลดลมนะครับลืมคลายลม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูช็อตเด็ดกัน อ้าวเริ่มเลยนะครับ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ค่อยๆประคอง ตอนนี้ดึงออกไปห่างสักพักแล้วนะครับแล้วก็ จะย้ายรถวินนะครับมาไว้ฝั่งนี้ นะครับเพื่อที่จะดึงหน้าแล้วก็หักวงเดือนขึ้นเลย แต่ จุดที่อันตรายก็คือวงเดือนองศามันเอียงเยอะนะครับกลัวว่ามันจะ หลุดหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองค่อยๆลองดูกันนะครับ เดี๋ยวรอดูวงเดือนกำลังบิดนะครับวงเดือนกำลังบิด อ่าได้องศาแล้ว ปล่อยลมนะครับ ดึง เคนก็ค่อยๆสวิงตาม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว มาแล้วนะครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วสบายสบายแล้ว อีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวจะพ้นแล้ว ตอนนี้ขึ้นมายืนได้แล้วนะครับก็ จะใช้ปากลำโพงคันนี้ถอยต่อนะครับ ถอยต่อแล้วลากออกไปไว้ก่อน ไทยมุงก็เยอะมากนะครับ ตรงเลยตรงเลย โอเค โยกหน่อยโยกหน่อยครับ โยกหน่อย โอเค อ่ะ ไปแล้วนะครับไปได้แล้วนะครับ โอ้ ลูกขึ้นได้ก็สบายใจไปเปาะหนึ่งแล้วนะครับ เหลือแม่ทีนี้